ต้องบอกไหมเยอะว่าเสร็จแล้ว ได้ไปลงเวลา
ไม่ต้องบอกพี่ว่าเราไปลงไว้เฉยๆเราไปลงทิ้งไว้ไม่ให้แบบว่าให้มันไม่ให้ให้อ้างว้างไง
อืม
ไม่ให้ช่องมันอ้างว้างถ้าไม่มีคลิปลงอ่ะ มันอ้างว้างเราต้องลงสืม่ำเสมอไง
อ ม
ถึงว่าดีไม่ดีแต่ก่อนผมนี่ก็บ้าลงเหมือนกันนะได้อะไรผมลงหมดแล้วเขาก็ดันมันคิดว่าเราขยันไง
อืม
คือว่าดีไม่ดีนี่ผมไม่เกี่ยวนะผมลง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 ไว้อย่างเดียวอัดอัดอย่างเดียว
อืมอืม
วันหนึ่งเป็นสิบสิบคลิป
อืม
ดีไม่ดีผมไม่เลือกนะผมก็เอาชีวิตประจำวันถ่ายลงสดบ้างเขาก็
อืม
มองเราเป็นคนขยันเขาก็ ช่วยเราเหมือนกัน
อืมอืม
เออ ดีไม่ดีคุณจะไปรอแต่จะเป็นจะไปหาคอนเทนต์ดีๆมาลง
อืม
คุณจะไปเอาที่ไหนอ่ะเออ เราก็เอาชีวิตประจำวันเรานี่แหละลง เออคอนเทนต์มันอยู่กับเรานี่แหละ คุณต้องไปหาซื้อเนื้อวัวมากินเดี๋ยวมาอ้างคนเดี๋ยวไอ้ทำคอนเทนต์ดีๆ ผมว่าไม่เกี่ยวนะ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
คอนเทนต์มันมันมีเยอะแยะ
บางบางคนก็ไม่ชอบโอ้โหมึงเอาอะไรว่าหรูๆมากินอ่ากินแค่พอสมควรก็พอแล้ว
เออ อืม เหมือนอย่างพี่ไปทำงานเนี่ยพี่ก็ถ่ายดิพี่ก็ถ่ายของตัวเองทำงานตัวนี้ฉากตัวนี้จะเสร็จแล้วนะกลับบ้านมาถึงตลาดก็เดี๋ยวแวะซื้อกับข้าวก่อนก็
ซื้อกับข้าว
เออ
มาอาบลงอาบน้ำกินข้าว
ทุกอย่างนะพี่ทุกอย่างนะเขาเรียกว่า
ตั้งแต่เช้านะ
ชีวิตประจำวันเราน่ะเป็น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 อันนี้หมดเป็นเป็น
เช้ามาก็ต้องแปรงฟันก่อนแล้ว
อืม
<laughs> เสียตังค์แล้วอ๋ออะไรก็ว่า
เป็นคลิปหมดพูดง่ายๆเป็นคลิปหมด ตั้งแต่ตั้งแต่ตื่นนอนแปรงฟันแล้วล่ะอยากจะอัดคลิปก็แปรงฟันแล้วดิ
อืม อืม
แปรงฟันในนี่มันได้เดี๋ยวยาสีฟันมานะครับยาสีฟัน เอ่อเขาก็ว่าไปยิ่งทำแปลกๆยิ่งคนเขาชอบดู <laughs> จริงนะ
เออทำแปลกๆเนี่ย
โอ้ยทำแปลกๆนะคนเขาชอบดู
เฮ้ย อย่างนี้อย่างนี้เลย
เออ
ไอ้วันนั้นไปดู
บางคนเห็นไหมน่ะ เมียยืนอยู่ริมสระเขาไม่ได้นัดกันเขาถีบเมียเขาตกนู่นตุ้ม
เอาเป็นเรื่องจริงไง
ก็ก็ เขาก็อันนี้เขาไม่ได้เตรียมกันก่อนนั่นแหละคือเขาสร้างสร้างสร้างอันนี้มา
การ
สร้าง
ตลกอะไรนี่นะ
สร้างเอาคลิปเอาอะไรคนเขาเห็นเขาก็ ชอบไง ตลกไง
อืม
เออ ด่าไงเหมือนเป็นจริงแบบว่ามันไม่ได้เตรียมกันก่อนไง คือเอาสดๆเขาหาเอาไงหา
อืม
อืม นี่ขนาดผมเต้นอยู่ในร้านนี่ผมมาเต้นอยู่นี่ยังยอดวิวได้เลย การเต้นนี่ก็เป็นยอดวิวเหมือนกันเต้นอย่างนี้ก็ผมตั้งเต้นนะเต้นผมก็เต้นอยู่นี่ผมก็ออกเวรมาผมเต้นไปครั้งหนึ่งยอดวิวก็เยอะเหมือนกัน
เออ อืม
ขนาดเต้นนะ เต้นเขาก็ชอบแบบ แปลกๆแล้วก็ ขนาดผมนอนไงผมก็ผมก็เอากล้องไปผมก็ผมก็ไปกดกดแล้วผมก็นอน นอนทีนี้ผมก็ไปลงคลิปผมก็ใส่เสียงเสียงเข้าไป ผมว่าอะไร ไอ้ มันจะมีคลิปคลิปเสียงที่ให้เราไปแบบว่ากดเอามามาใส่คลิปเราได้นะ
อืมอืม
เออ เขาบอกว่ามึงคือดูคือมันแท้เนี่ยนะมึงคือดูคือมันแท้เอ้ากูบ่ดูว่ามันจังได๋
อืม
มันก็ เสียงอันนี้เขาก็บรรยายให้เรา เรียบร้อย
เนี่ย
เออบรรยายให้เรา เรียบร้อยมันก็มีนะมันคลิปคลิปเสียงเขาอะที่เราใช้ได้มันไม่ติดลิขสิทธิ์ไง เขาก็มี
อืม
กูเห็นมึงนอนสูมือแอดเลดแอดเลด <laughs> คนก็กดติดตามเหมือนกันเออ ผมก็นอนอยู่นั่นแหละ นอนแล้วก็ นอนเลยแล้วก็ แล้วก็ไปกดตัดออกตัดเอาตัวตัวที่มันนอนตอนที่เราไปยื่นมือไป กดอันนั่นเขาใหญ่เขาเห็นมันตัดออกได้
อืม
ผมตัดท้ายตัดหัวได้
อืม
คลิปเริ่มมาไม่สวยเราก็ตัดออก ตัดหัวตัดท้าย ตัดคลิปยาวมาเป็นคลิปสั้น แต่ก่อนก็ทำไม่เป็นหรอกพี่ทำไปทำมาเอาหัดไปปัดมาอยู่นี่เป็น
เริ่มรู้แล้ว
อ่ะมันก็เริ่มรู้ดิ ถึงว่า ผมก็เหมือนว่าทำเริ่มหนึ่งใหม่ไงผมบอกพี่ว่า
อืม
ว่าผมผมเหมือนเริ่มหนึ่งใหม่ เรานับหนึ่งใหม่เขา ที่ได้มาก็ช่าง เราถือว่าเป็นประสบการณ์ซื้อประสบการณ์เรา พี่ทำคลิปเดียวพี่ไปลงได้ตั้งสี่ช่องห้าช่องของพี่โน่นไม่ใช่ว่ามันลงได้อันเดียวนะพี่
อืม
เออนี่ผมทำคลิปอันนี้ผมมันมาลงสองช่องนี่เลยนะเนี่ย
อืม
เอ้าแล้วคนที่มีสี่ช่องห้าช่องเขาไปลงนะพี่มันไม่ใช่อย่างนั้นนะ
อืม
เนี่ย มันไม่ได้เงินเงินยังไงอะช่องนั้นช่องนี้สี่ช่องห้าช่องช่องละหมื่นก็ห้าหมื่นแล้วอะ
อืม อืม
อืม เขาได้เงินดี กว่าเราเราทำงานทั้งวันงอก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 แงก เพื่อจะได้วันละห้าร้อย เออ เขาทำแค่คลิปสองคลิปเขาก็ไปลงเขาก็ เขาไม่ได้มาเหนื่อยกับพี่นะเนี่ย คนมีได้รายได้เป็นแสนๆนู่น เขาไม่ได้มามาโฆษณาหรอกพี่บอกว่าไปทำเด้อไปทำเด้อมันมีรายได้อย่างนั้นอย่างนี้เออ แล้วแต่คนไปรู้จักเออ เขาจะมาบอกเราทำไมอ่ะ เออ เขาไม่มานั่ง เหมือนพวกขายขายของออนไลน์เป็นไลน์นะขายของออนไลน์ยังว่าหาสมาชิก สร้างเพจ ยิงยงยิงแอดพอเราเข้าไปเราก็เป็นทีมงานเขาเขาก็ได้ตังค์เหมือนกันพวกนั้น
อืม
เขาก็หา ทางโทรศัพท์ เขาก็ได้ไว เดี๋ยวนี้บริษัทขายตรงยอมแพ้เพราะว่ามันช้ากว่าเขา บริษัทขายตรงไม่ค่อยรุ่งหรอกเดี๋ยวนี้มันทางโซเชียลมันเยอะเขาก็ใช้โทรศัพท์กันแล้วเดี๋ยวนี้สื่อสาร แต่ก่อนปากต่อปาก ครับผมเดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับผม